สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ทุกทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีช่วงเสาร์เด็กเนาะครับเนาะ ของวันเสาร์เนาะยายเนาะ
ค่ะ
มากับยายเก่าแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยาย
หลังจากพักไว้สองสามมื้อ
หา หายไปนานครับ
<laughs> ค่ะ มาใหม่อีกเลยค่ะเด้อ
ครับผม
ฝนตกนะคะเนาะ
ฝนตกแห้งครับเฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดกับบ่ออกเนาะยายเนาะ
จ้า <laughs>
มามาเลาะกับบ่ออกไหมครับก็เลยบ่มีคลิปลงครับผม
ฝนกระตกเนี่ย
โอ้ โดนเติมนะครับ
หายากเนี่ยค่ะ
หายากครับ อ่ะหลังจากฝนซาไปเขาก็ ขอหมูหนึ่งเนาะครับเนาะยายเนาะหมูแหลงอย่างมาครับผม
จ้า
อ้าว
มองว่าใหญ่ปานใดเลยค่ะเด้อ
สวัสดีครั้งนะครับเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ นี่ต้อนรับสู่สองอีสานสวัสดีครับผม นี่ก็มา เก็บเห็ดที่เขาครับผม
จ้า
มากับยายเนาะยายเนาะ
ค่ะ
มันหลอกมองอยู่ครับเห็ดบ่ออกจะเทือครับ ฝนฝนฝนกับมาแห้งเนาะยายเนาะ
จ้า
ฮะ นั่นยายเราหนึ่งนั่นเราหนึ่ง อืม ดอกน้อยครับ โอ้ยายปิดไฟไปเนี่ยมาเห็นเยอะยายเปิดไฟก่อนก็ได้ครับผม โอ้มึงดอกครับ ให้เพื่อนกินแหน่เนาะครับน้องยายเนาะ
จ้า โอ้เป็นหอยก็มากินเลยค่ะเด้อ
ดอก
ดอกก็เลือดเลยค่ะ
เหลือ <laughs> แต่ขาครับ เฮ็ดก็แห้งหายากครับ เดี๋ยวมาแย่งกับเพื่อนเนาะครับเนาะ
อย่างกับหอย
<laughs> ต่อกันเลยครับยาย
จ้า ไป
<laughs> นี่เหลือแต่ขาครับ
<laughs>
อืม มาแล้วยาย
นั่นแหละจ้ามองนี้
ยังอีกจักจุ่ม ไปต่อแล้วครับมา ครับผมไม่เป็นห่วงครับหอยกันหลายหลาย โอ้ย ครับผม เอ้าอย่างนั้นครับ ขออย่างมันก่อนครับ
เฮ็ดออกคนก็มาดุมเลยนะคะเนาะ <laughs> อืม
ออกบ่ค่อยสมบูรณ์มาเลยเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ฝนก็ตกมาดีอยู่ก็เป็นดอกสีจังซี่
เฮ็ดถือฝนจังสินะ
อ๋อ
มีฝนตกใส่
หอยครับโอ้ยหอยลายครับ โอ้ยมึงดอกครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ย หอยมันแขะก่อนนะครับเนาะ
ฝนก็ตกใส่หอยก็กินเลยค่ะเด้อ กินแล้วแต่ขาก็มี
เอาขาแข็งดีแล้วยายเนาะ
จ้า
มาต่อเลยยาย
กินดอกก็เยอะแต่ขา
ครับ ต่อเหียนไว้เลยครับ
ลองได้ค่ะเด้อนี่ ขาใหญ่ดีอยู่กินดอกไปเบิดเหรอ ตั้งขาเสียหมด เหลือแต่ขา
ช่วยแค่ครับ
หอยแค่
ขออนุญาตแย่งกับเพื่อนก่อนครับ
ตั้งขาเสียหมด
โดนเติมแล้วครับ เสียเพื่อนจ่อเนาะยายเนาะ
จ้า
พอก่อนครับ <laughs> นั่นดอกนึงยายนี่นี่นี่ผมเสียมเจ้า
ดอกน้อย ขา
โอ้ยเอาได้บ่ยาย ได้อยู่บ่
ได้
เปื่อยบ่
บ่แข็งอยู่
โอ้ได้อยู่สินะครับ
ได้อยู่ ขาไปเมื่อเหลือแต่ขา ขาแข็งอยู่
อืมเอา เอาแม่มาหนูก็น้อยยายเนาะ
จ้า ไปต่อนะคะเนาะ
ไปครับไป เอาใส่ยายเห็น มึงก่อน เอาครับ หมูแรงอย่างมันครับเอาไปก่อนครับ ฮะเดี๋ยวไปหาไม้ใหม่ห้องน้อยยายเนาะ
จ้า
ไปครับไป อ้าวมาเลยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
เฮ็ดบ้านเด้อจ้าเด้
เห็นบ้านครับ
อ
โอ้ มันหมาเนาะยายเนาะมันนี่เนาะ
จ้า
โอ้ว่าจะสิพอพอแล้วครับ ก็จอบเป็นพอครับ เออหลายมือแล้ว <coughs> เฮ้ยกำลังโผล่เนาะยายเนาะ
จ้า โอ้ ดอกรุด
หัก โอ้ย
เฮ็ดฝนตกใส่จังซี่ล่ะค่ะ
ถึงฝนเนาะยาย
จ้า ฝน ดอกใหญ่หอยก็มากินข้าวหอย
เอาเอาก่อนไหม
ออกแล้ว
อ่ะ ต่อนะครับปุ่นข้างในครับ อ๋อพอได้อยู่ครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวจะออกเนาะยายเนาะ
จ้า
จิ้มเลยยาย ถือยังถือไม่หักว่ะ
ถึงไหน
อย่างก็หอยคือเราครับ
หอยก็มากินเด้อค่ะเด้อ กัดดอกขาดเบิด
<laughs>
เป็นมากัด อืมดอก
ไงครับ
เอาละแต่หอยกินเนี่ย อืม
ดอกน้อยเห็นไหมยายดอกน้อยดอกนึง
อืม ตัวนี้ไง
โอ้หอยใหญ่เลยครับ
ตัวนี้แม่คนบ่
เกินหอยยังไง
บางคนเพิ่นก็ห้อยถาก บางคนก็ห้อยเดือ
หอยเดือเนาะ
ถากคนก็เอินเดือคนก็เอิน
อืมใหญ่
นี่เป็นแม่คน
อ่ะต่อเลย ไม่นะครับเนาะ ของในปลาลูกของใหญ่เนาะ
จ้า บอกมีคนมาจิ้มหาบ่
<laughs> มันว่าขุดทิ้งไว้ครับ
เพิ่นมาขุดหาไว้ เดี๋ยวพอท่านโผ
ดอกก็ขาวเนาะยายเนาะ
ดอกบ่ค่อยได้
ถือฝนเนาะ แม่นเนาะยาย
เป็นน้ำบงง
อ๋อเป็น เดี๋ยวแต่มูกว่า
แม่น เป็นน้ำหมองบ่มูบ่มูกับดอกแดง บ่หมองกับดอกสีขาว
อ๋อจุ่มสุดท้ายครับ ไปครับปะ
ไป
จุ่มสุดท้ายแล้วยายเนาะ
จ้ะ
พักไปก็มาเสมอนะครับเนาะแต่เห็ดบ่ออกเนาะยายเนาะ
จ้ะ <laughs> มารออยู่
ย่างจนว่าล่ะครับ
มารออยู่แต่เห็ดเพิ่นบอก
เลาะเลาะเรื่อยๆครับ ฝนมันก็ตกหนักเนี่ยละเนาะยายเนาะ
จ้ะ มาก็มาเฝ้า
มาบ่ฝ้าวมาบ่เข้าฝนไหลครับ
ๆคนใดก็เฝ้าเมื่อ
หมู่ที่สองเนาะยายเนาะนี่
จ้า
ฮะ ไปมันมาแล้วครับยายเฮา
นั่นละจ้า
มาแล้วบ่
หมดแล้ว
ไปครับไป ลุ้นหมู่ต่อไปเนาะยายเนาะ
จ้า
เพื่อมานี่ครับ นี่นะครับพ่อพี่น้องครับอีกหมู่หนึ่งครับ โอ้ยเข้าหาจนเมื่อย อย่าไปเหยียบกันครับ เปิดหาจนเมื่อยครับยายครับเอายายเอา
กำลังขึ้นเลยค่ะ
โอ้กำลังขึ้นครับ ขึ้นใหม่เถอะนะ
หาบ่เห็นมันสิบอกว่าบอกได้แล้วเนาะค่ะ
หาบ่เห็น เจ็บบอก ยาย
ฮะ เอาดอกสีดอกบ่จุ่ม
ประมาณนี้แหละครับ เปิดหาจนเมื่อย โอ้โหครับ
หาหมูเพิ่นจะขึ้นไปโฟมของใดเนาะค่ะ เพิ่นขึ้นบ่ทันเหมือน
ขึ้นซ้ำนี่แล้วมั้งยาย ขึ้นมาหลายครับ
ดอกงามเลยค่ะขาเพิ่น
ขางามดีครับ โอ้ยเสียดายหมูหน่อย ไม่ใหญ่เนาะ อืมยางงามนะครับ กินกับผู้ผู้พูดง่ายๆครับ เป็นไรเนาะ
อีกจุ่มนึง
จุ่ม จุ่มนึงครับเนี่ย
อีกจุ่มนึงสี่ดอก ห้าดอก
นี่ล่ะ
เอามา
พอดีเนาะยายเนาะแกล้งไปวัดเนาะยายเนาะ
จ้า อืมงาม
อ่ามันมาครับ โอ้งามเลย ไอ้เห็นอะไรเนาะยายเนาะ
จ้า
โอ้ย
สิ่งน้อย
ไหนลองกำมือ ไหน มากำมือ ยายกำไปมือแล้วครับเนาะ หมู หมูเดียวครับ โอ้ยสิบกว่าดอก ยางงามครับ ไปยายไป หมูต่อไปนะยายเนาะ
จ้า
ครับผม อ่ะนี่หมูหนึ่งครับนี่อุ้มน้ำครับผม อ๋อ น้ำ
ดอกงามไม่ได้ค่ะเด้อ มันห้อยบอกกินเพิ่น
อู้ขา ใช่อีกยาย
โอ้ยเพิ่น
ฟังคุณครับไปไปฟังคุณกันครับ
มา
ดอกงามดีนะยายเนาะ
ดอก ตุ่มดอกใหญ่ดิ
โอ้ขา
โอ้ขาบ่สุด
สุดขาที่ เอาสุดขาง่ายเลย โอ้ขาอย่างไงครับ ไหนบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่โอ
เออ้
อย่างงามใช่ยาย
บ่หัน บ่หันบ่ได้ขา
จับเนี่ยจับเนี่ย โอ้ ขาไหมครับแข็งดีครับนี่
ดอกใหญ่ขาใหญ่
กดลงเลยครับนี่ อ่ะมาหน่อยยาย
ดอกว่า
โอ้ยรอนึง
ดอกว่าดอก
ดอกบ้านดอกบ้าน เฮ็ดยังดำใหญ่เฮ็ดเบื่อ
ใช่
ปุ่น
เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดกินบ่ได้
อืม
เออ
อ่ะ เมื่อไหร่ใหญ่ยังอยู่เนาะ
อืม
ยังอยู่เนาะครับอ่ะ
มีสอง
ต่อเลยครับ ออกงามไม่ใหญ่เนาะแต่ออกหน่อยแห้ง
แม่ งามอยู่แต่ว่าบ่หลายดอก โอ้ขา
โอ้ขา แก่งเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ก็สิหวานดี <laughs> ขาเนี่ยนี่ครับ ผมมักมากเลย ไปครับไป เมื่อไหร่ยาย
หมดแล้วจ้า
ไปครับไปหนุนหมูต่อไปเนาะครับเนาะเพื่อมานี่ครับไป เห็ดปวกตราครับ
อืมดึงอะไร
ใจ ขาหน่อยนี่ขาหน่อยเนาะไป ขา หัก
ดอกรุด ดอกรุดจากขา
ดอกรุด <laughs> ไอ้ใหญ่มันหรอ เดี๋ยวฟังนี้เนาะ
หมดแล้วค่ะ
เห็ดบ้านครับผม
เห็ดบ้านหมูบ่ใหญ่ หอยก็กินพอหอย
กินคือ กินคือ เห็นมั้ย
เห็นไหม ดอกรุด
หอยแขะคนครับ
หอยแขะดอกรุดเบิด
อืมดอกหนึ่ง
ดอกตุ้มดอกนึง
โอ้
ดอกรุดด้วยกัน
หาหมดแล้ว หอยมันเป็นเลี้ยวเนาะยายเนาะ
จ้ะ
นี่ดอกนึงแม่นมั้ย
กินก่อนมืด ดอกรุด
โอ้
ขากับดอกก็คนละหมอง เดี๋ยวทำนั่นละ
นี่ น่ะ
ขาฉันเอาไปเลยนะ
เปื่อย
แข็ง
ได้ปะ แข็งหมดครับไป หมดแล้วยาย
หมดแล้ว
โอ้ออกใหม่เนาะ
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยาย
นี่เด้อค่ะสำหรับเฮ็ดที่ใดมื้อนี้ค่ะ
โอ้ ย
ที่มาหามื้อนี้
ย่างจนเมื่อยกันแล้วครับวันนี้
ย่างจนเมื่อยแต่ก็
มาจอดเสมอกันนะครับนี่ <laughs> บ่พอนะครับกำลังมันได้มื้อนี้แหละครับ มันมาครับมื้อนี้
ทั้งจอบทั้งฝนตกไหลเด้อค่ะเด้อมื้อ้ใดก็ได้
โอ อ่ะมันมาแล้วครับวันนี้เนาะยายเนาะ
อ่า
หาจนเจอครับ ไปวันนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับ
ค่ะเอาเลยเด้อค่ะเด้อ
ครับ สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
ไปฝากเป็นกำลังใจฝากติดต่อติดตามมาเลยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมพอคลิปหน้านะครับเนาะ ไปครับไปยายกลับบ้านกันครับ
ไปค่ะกลับแล้วค่ะ